สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้มาอยู่ที่สวนสร้างสุขนะคะ ดอกวิสิปาอู้หูวันนี้บานกระจายเต็มที่เลยจ้ะ เก็บภาพให้ชมอีกแล้ว ตอนนี้กำลังรอลูกค้าที่จะมานวดตัวอยู่นะคะ มีเวลาอยู่ประมาณ 20 นาทีจ้ะ โอ้ย ดูค่ะ ถ้าไม่มองลอดหน้าต่างมาไม่เห็นเลยนะ บานกระจายแล้วก็มีสีชมพูมาเยอะเลย จ้าก่อนที่ลูกค้าจะมาเดี๋ยว ได้สักคลิปหนึ่งเนาะ <laughs> อู้ ตรงนี้ส่องไปทางบ้านคุณคริสเตอร์นะคะ โอ้โห พี่น้องดู ดอกไม้น้ำของมา ดอกไม้ก็มาแล้ว โอ้ย 7 องศานะจ๊ะพี่น้อง วันนี้แบบว่าใส่เสื้อยืด กางเกงเนี่ยค่ะ กางเกงที่ซื้อมาจากบ้านน่ะ เบาๆ โอ้ยนี่ค่ะ มุมนี้นะคะ คุณแก้วใสๆบอกว่ามองไปไกลๆเหมือนกับสายน้ำที่ไหล มาจากด้านบน โอ้ยดีใจดีใจ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ก่อน ช่วงนี้ก็อยู่แต่ในรั้วในสวนพี่น้อง อยู่ในสวนที่ ทำแปลงสตรอเบอรี่นะคะโอ้ย สีชมพูมาเยอะเลยค่ะ นี่ถ้าเราจะย้ายเขานะ เราจะต้องรีบมาตอนที่เรามองเห็นดอกเขาค่ะ ไม่งั้นเราไม่รู้ว่าต้นไหนสีขาวต้นไหนสีชมพูจ้า โอ้ยปีนี้มาสวยกว่าทุกปีนะ โอ้ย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  เดี๋ยวลูกค้ามาเดี๋ยวลูกค้ามา โอ้ยกลุ่มนู้นสีชมพูไปดูใกล้ๆกัน พี่น้อง นี่จ้ะนี่จ้ะ วันนี้ว่าจะจัดเมนูเด็ดนะ โอ้ย สีชมพูสีชมพู เสียงรถมาแล้ว โอ้ย เดี๋ยวมาเก็บภาพให้ชมใหม่นะคะก่อนที่เขาจะวายจ้ะ ตื่นเต้นมากเลย โอ้ยเนี่ยสีชมพูจ้ะ มองย้อนกลับมั่ง ฉากนี้ยังไม่ได้ถ่ายนะ โอ้ยชื่นใจชื่นใจ ในสวนของเราดอกฟันสิงโตเหลืองอลามเลยพี่น้อง โอ้ยชื่นใจจ้า นี่คือจุดรีวิวที่เราสร้างไว้ปีที่แล้วนะ เรามาถางป่าขยายเอาไว้ค่ะเก็บกวาดใบไม้ออกนะ ดูสิดอกไม้ของเราได้รับแสงอาทิตย์เต็มที่ อันนี้เรามอง เราเก็บภาพย้อน ปาดดิโต ขอบคุณไม้เซลฟี่สวยๆจากแม่ขวัญสวีเดนอีกแล้วจ้า ถ้าเก็บภาพแบบนี้จะต้องใช้ไม้ กันสั่นของคุณแม่ขวัญนะคะกล้องเขาจะเต็มจ้ะ โอ้ย ใจละลายอ่ะพี่น้อง ไม่ต้องห่วงนะลูกค้ามาก็คือเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ทำงานเยอะเลยในบ้าน ไปเดี๋ยวไปรอลูกค้าที่หน้าบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวจะ มาเก็บคลิปให้ชมใหม่นะคะ ก่อนที่เขาจะล่วงโรยไปค่ะพี่น้องจ๋า ว้าย สุดยอดสุดยอด สีชมพู โอ้ย มายังลูกค้า โอ้ย อีก5 นาที ชื่นใจชื่นใจ ว้าย ตรงนี้เหนือกระท่อมนิดนึงนะคะ กระท่อมเด็กเล่นนะจ๊ะ Lekstuga นี่ตรงนี้ ตรงนี้จ้ะ เดินเลยที่นี่ ตอนนี้มาอยู่หน้าบ้านแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ดอกหางสุนัขจิ้งจอกหรือว่าดอกลูพิน กำลังเจริญเติบโตเลย เราไม่ค่อยได้มาดูเขาด้านนี้นะคะ ดอกฟันสิงโตจ้า โหเดี๋ยวไปดูหน้าบ้าน ค่ะหางสุนัขจิ้งจอกหรือว่าดอกลูพินนะคะ เด็กหน้าบ้าน อันนี้ดอกไม้ที่เราย้ายมาจาก ริมบ่อปลานะคะ นี่ ลูกค้ามาแล้วค่ะ เสียงลูกค้ามาแล้ว ขอไปต้อนรับลูกค้าก่อนนะคะ อันนี้คือเป็น หาย เดินมาส่งลูกค้าค่ะ พี่น้องลูกค้ากลับแล้ว ก็เลยมาเก็บภาพดอกฟันสิงโตที่หัวบันไดจ้ะ ลมแรงมาก คุณแซตตาบอกว่าคืนนี้จะหนาวที่สุด แล้วก็อากาศจะเริ่มดีขึ้นอาทิตย์หน้าจ้ะ แล้วบอกว่าคืนนี้จะมีลมด้วย ดอกฟันสิงโต ที่หัวบันไดบ้านนะคะพี่น้อง นี่พี่กุดไม่คะพ่อนอนอยู่พ่อนอนอยู่ เดี๋ยวจะไปเอาอาหารให้น้องปลาก่อน แล้วหาอะไรทานหิว เห่าทำไมเราปะโถเอ้ย นี่จ้าสนามหญ้าของเรานะคะ กุตเตอร์ เห่าทำไม นี่จ้าสนามหญ้าของเรานะคะ มาเห่ารัดกัน <laughs> เดี๋ยวจะไปเอาอาหารให้น้องปลาแล้วเดี๋ยวไปดูดอกไม้ของเราค่ะ โอ้โห สดใสมากๆเลยจ้า ดอกทิวลิปจ้า โอ้ยด้านนี้ก็มาแล้ว สีชมพูค่ะ เนี่ย ว้าว นี่ไงจุดรีวิวที่เราตั้งใจทำอ่ะ โอ้ยดอก มาหลายดอกอยู่นะคะ เฮ้ยลมแรงมากตอนนี้ ไปเดี๋ยวไปออกกำลังกายสักนิดหนึ่งพี่น้องไปตักน้ำจากบ่อปลามารดน้ำผักสักหน่อยเดี๋ยวเข้าบ้านไปหาอะไรทานแล้วค่ะซดน้ำซุปร้อนๆแต่ว่าคุณลัมโบ้ก็ยังนอนอยู่นะคะ โอ้ยหนาวหนาวหนาว มารดน้ำในจุดเซอร์ไพรส์ของเรานะคะยังไม่เรียบร้อยนะนี่คือสตรอเบอรี่แปลงใหญ่พี่น้อง ผักกาดหอมจัดซะอย่างเรียบ นี่แข็งแรงแล้วค่ะอันนี้คือตั้งแต่แปลงที่เริ่ม ตั้งแต่แถวที่เริ่มนะคะ ก็เดี๋ยวจะรดด้วยน้ำบ่อปลา <laughs> นี่แหละแต่ยังไม่เสร็จนะคะอันนี้เอาไว้เป็นจุดเซอร์ไพรส์จ้ะจุดนี้แหละที่ทำมาประมาณ3วันแล้วค่ะอยู่คู่กับพระจันทร์ทุกคืนเลยค่ะตอนคุณเลมโบ้ไปทำงานนะคะ นี่เลย ใบหอมป่าหรือว่าแกรกเลิศนะคะ โอ้ย อะไร นี่จ้ะนี่จ้ะ ขึ้นมาเด็ดผักบุ้งด้านบนจ้ะพี่น้อง ผักบุ้ง ลมอู้ฟู่ เอาเมล็ดมาจากไทยนะพี่น้อง งามขนาดนี้นี่ปลูกไว้บนบ้านชั้นสองจ้ะ ผักแพรวจ้ะ เด็ดเด็ดเด็ด แอบทำน้ำยาขนมจีนไว้แล้วนะ หิว ชิโบตื่นแล้วค่ะ เดี๋ยวแกจะออกไปทำธุระนิดหน่อย แกก็จะได้หยุดในวันหยุดของเขา2-3 วันนะคะ โอ้โห ผักแพรวลอยฟ้า ผักชี ชีไทย ลูกสาว คุยกับแม่น้องอรอนค่ะ เบซิลิก้านะคะ ไม่ถนัดเลยตั้งกล้องไม่ได้จากตรงนี้ ขยุมขยุม <laughs> มาแบบพันกันอีลุงตุงนางอ่ะพี่น้องดูค่ะ กินแบบสะใจเลย <laughs> พี่น้องคะให้ดูนิดนึงนะคะ นี่คือต้นมะเขือเทศค่ะ ถึงขื่อแล้ว แล้วเขาก็ม้วนลงมาอีกจ้ะ นี่ แล้วมีดอกแล้วด้วย มีดอกแล้วม้วนยอดลงมาแล้วผักกาดหอมต้มขนมจีนอยู่หอมมาถึงนี่ <laughs> นี่ติดดอกแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวลงไปชั้นล่างก่อนนะคะ เพราะว่า ต้มขนมจีน อะไรนะ ต้มน้ำยาไว้จ้ะ กลิ่นหอมมาถึงนี่เลย แล้วเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชิมน้ำยาขนมจีนนะคะ ดูค่ะเราหาบ้านให้ผักเราไม่ได้แล้ว เราหาบ้านผักของเรา ผักของเราไม่มีบ้านอยู่แล้วพี่น้อง แถม อันนี้คือแพทย์สยานะคะ มันชื่อแพทย์สยาค่ะ น้ำยาปลาทูน่าจ้ะพี่น้องจ๋าหอมมันเลย นี่นะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็ ขนมจีน ก็เสร็จแล้วจ้า จ้าพี่น้องจ๋า นี่ผักของเรานะคะ ทั้งผักป่าผักบ้านค่ะ ทั้งมีทั้งในบ้านในสวนเลยจ้ะ มาดูกันว่าวันนี้เรามีผักอะไรบ้าง ที่จะทานกับน้ำยาขนมจีนจ้ะ ฟันสิงโต มัชโลโซ กระเทียมป่า รอมส์เลิก ต้นหอมป่า grädlök ผักบุ้งนะคะ นี่ แล้วก็ persilja ก็คือผักชี ของเขานี่แหละนะคะ ตามด้วยผักชีไทยสะระแหน่ mynta ตามด้วยผักแพวนะคะ ครบหรือยังน่าจะมี basilika เนาะโหระพาฝรั่งด้วยค่ะ ดอกตะมุตะมิ โอ้ย เป็นไงคะผักของเราชื่นใจไหมเลยค่ะ น้ำยาขนมจีน น้ำยาปลาทูน่านะคะ ตามที่ เกริ่นกับพี่น้องเอาไว้แล้วนะคะ ว่าวันที่ผักกาดหอมนวดเนี่ย <laughs> ก็จะจัดน้ำยาขนมจีนแน่นอน เพราะว่าวันก่อนบอกว่าให้คุณแลมโบ้ซื้อปลาทูน่ามาให้นะคะ หอมมันเลย ขนมจีนนะคะนี่ พร้อมแล้วค่ะ ชุดนี้ดีต่อใจนะคะ คลิปนี้จัดให้ยาวๆเลย นะได้พักผ่อนด้วยได้ทานอาหารอร่อยด้วย ตอนนี้พี่โบเขาออกไป ทำธุระนะคะเนี่ยโอ้ยเห็นผักแล้วชื่นใจจ้ะ โอ้ยภูมิใจกับผักบุ้งนี่แหละพี่น้องจ๋าให้คลั่งไคล้หน่อยนะคะ <laughs> ปลูกมากับมือ โอ้ยอ่อนซ้อนค่ะ เดี๋ยวจัดยังไง อาจจะได้ทานได้ทั้งหมดเนาะ โอ้ยเส้น เหนียวนุ่มเลย ให้สองหัวเลยเนาะ <laughs> หัวหนึ่งของผักกาดหอมหัวหนึ่งเผื่อพี่น้องจ้ะ โอ้ยหอมมันน่ะ หอมจ้ะ มันมากพี่น้องจ๋ามาทานด้วยกันจ้ะ หามุมหามุมหามุมแล้ว